จากที่พักที่ย่านที่เราพักอยู่นะครับ ก็จะมีตลาดเกี่ยวกับอาหารเอเชียอยู่ สาม ที่นะครับ ที่แรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือ Pacific Market นะครับ แล้วก็ Lily Market แล้วก็ เอส เอฟ Supermarket นะครับ มีอยู่ สาม ที่ที่เป็นอาหารเอเชีย มีของทงไทยๆขายด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบสอง นาที ช่วงนี้นะครับ เดือนพฤศจิกาที่เราอยู่เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าฝนตกเริ่มตั้งแต่ตุลาไปเลย หก เดือนครับ ตกปล่อยๆ ปล่อยๆ ปล่อยๆ แล้วอากาศตอนนี้วันนี้ ตอนนี้เลยนะครับ ห้า องศาครับ ว้าว เย็นเจี๊ยบ ถามเพื่อนๆที่เขาอยู่ที่นี่นะครับ เขาบอกว่าที่พอร์ตแลนด์เนี่ยนะครับ หก เดือนนะครับ เป็น หก เดือนของหนาวฝน แต่เขาบอกว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยครับ หน้าร้อนช่วงที่มีแดด บรรยากาศจะสวยมาก เห็นเขาบอกว่าใกล้ๆปีใหม่อาจจะเป็นศูนย์หรือลบหนึ่ง หรือบางครั้งอาจจะมีหิมะตก ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับ ว้าว นี่ครับ รอบๆบ้านนะครับ จากขาวโพลน ไม่ใช่สิ จากไม่มีอะไรเลยกลายเป็นขาวโพลนเลยครับ ดูดิครับ ว้าว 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 นี่ โอ้ เกล็ดหิมะมันเข้ามาหาเราแล้ว ถนนหนทางที่พอร์ตแลนด์ก็ประมาณนี้ครับ จะอากาศแบบนี้เกือบทั้งปี ทึมๆ แดดไม่ค่อยจะเห็นนอกยกเว้นหน้าร้อน ก็อยากจะดูเหมือนกันว่าหน้าร้อนแดดจะมาประมาณไหน แต่ตั้งแต่มานี่แทบไม่ค่อยเจอแดดเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาด market ที่แรกนะครับ เขาเรียกว่า Pacific Market นี่ นี่ครับ โอ้ว้าว มาถึงแล้วครับ Pacific Market แต่โอ้โห ฝนตกปล่อยๆตลอดเวลาเลย แล้วตอนนี้นะครับ ลงไป สี่ องศาแล้ว หลบเข้าร่มก่อนเด้อ อ่า เข้าไปดูกัน โอเค เอารถไหม เอารถเข็นไหม เอารถเล็กไหม อ่า โอเค เข้าไปกันเลย โอ้โห หนาว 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 ฝนตกด้วย ว้าว นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้เราจะซื้ออะไรบ้าง
อือฮึ อืม
อ๋อ มี list รายชื่อมาเลย
อืม
ว้าว
กระเทียมหมูสับแตงโกก็ของกินไทยทั่วไป
อ่ะไป ซูเปอร์มาร์เก็ต Pacific Market ที่พอร์ตแลนด์ โอเรกอนนะครับ เอ่อ ส้มหรือเปล่าครับ ส้มเขียวหวานหรือส้มโอครับเนี่ย ลูกใหญ่เท่านี้ ใหญ่มาก มีผักให้เลือกมากมายนะครับ เราไม่ต้องบอกนะครับว่าอะไรกันบ้าง มะระ ถั่วพู ดอกแค เห็ด สายบัวก็มีครับผม เป็นยังไงนี่ ถั่วลันเตา มะนาวก็ลูกใหญ่ดีเนาะ สาม for one อ๋อ สามลูก หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ นี่ อ่ะอ่ะอ่ะตะไคร้ไร่ยุง ของที่นี่มีแต่ของใหญ่ๆครับ เผือก ใหญ่เบิ่มดีเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งไหม แล้วก็มัน ที่ไม่ใช่เรา มันแก้วครับผม ลูกใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือ ฮึบ อ่า กล้วย นี่ ได้อะไรบ้างแล้ว
ไม่ได้เลย ได้แค่ต้นหอม
อันนั้นคุ้นๆนะ ชั้นเนี่ย คุ้นๆไหมครับ
มันคือมากบอก
สายส้มตำ สายกินปลาร้า ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ Pacific Market เขามีน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโต แซ่บคู่ครัว นัวติดใจ น้ำจิ้มสเต๊ะสำเร็จรูปก็มี อันนี้ครับแวบ เครื่องปรุงผัดไทยก็มา เนื้อหมู
จะบอกว่าเนื้อหมูที่เนี่ยที่แปซิฟิกอะอร่อยมาก หมูมันนุ่มมากอะดูสีกับดูเนื้อมันดีมากแล้วราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่
นี่ มีให้เลือกสรรครับ หมูเนื้อไก่ นี่
เจ็ดสิบเก้าเซน สิบสามเซน
พันท้ายนรสิงห์ น้ำพริกเผาเผ็ดกลาง เราเจอของโปรดเราซื้อไปแล้ว น้ำปลาหวาน นี่ น้ำปลาหวานสูตรตะไคร้ ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว เลยลองกินดูว่าอร่อยเปล่า โอ้ย ลงไปแป๊บเดียว หนาวจีจี จมูกเย็นหน้าเย็นมือเย็นเลย พอขึ้นรถมาเปิดฮีเตอร์ อุ่นอุ่นตลาดที่สองที่เราจะไปนะครับ Lily Market เห็นเขาบอกว่า Lily Market เนี่ยน่าจะเป็นตลาด ของเพื่อนบ้านเราครับ ของของลาวตลาดของเรา แต่ก็เขาบอกว่ามีข้าวแกงขายด้วยข้าวแกงตัก แล้วก็มีเอ่อ สินค้าไทยๆขายด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เราจะเจออย่างนี้ไปอีกหกเดือนครับ ฝน ทึม ทึม ฝน ฝน ทึม อ้าว รถเมล์สายเจ็ดเจ็ดนี่สีลมนี่ เสาลี
แล้วก็
จะถึงแล้วครับ Lily Market อยู่ข้างหน้านี่เอง ถึงแล้วครับ Lily Market นี่เลย นี่เลย อ๋อ จอดตรงนี้ก็ได้ จอดตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีก็วนไปจอดตรงโน้น ถึงแล้วครับ ตลาด Lily Market นี่ โอ้โห มากับฝน ฝนก็ตก ตกก็ฝน ฝนก็ตก อะไรเอ่ย
ปลาร้า นี่คือปลาร้าปลาร้าปลาร้าไม่
ไม้ ปลาร้าไม้ โอ้โห ปลาร้าทั้งนั้นเลย
ปลาร้า
ปลาร้าเพียบเลย
สุนารีนี่ไง
สุนารีก็มา ไม้ก็มี ตำนัว โอ้โห ปลาร้าเยอะมาก นี่ สายปลาร้าไม่ต้องห่วงเลยครับ
แต่ว่าราคาที่นี่ก็จะ
Lily Market เพียบ
ซื้อทีก็แปดบาทนะแต่ก็ ต้องเข้าใจว่าเขาโลทะเลมาไกล
โอเค มาไกล
อ่าเราจะเอาไหมล่ะ
แปดยูเอส ดอลลาร์ มาแล้ว ถือเลย
อ๋อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะทำอะไรนะแกงป่าขนมจีนแกงป่า
ใน Lily Market ก็เป็นอย่างนี้ มีทั้งของไทย มีของลาว มีของ เวียดนาม ตรงนี้เป็นแกงตักครับ ไปดูกัน มีแกงตักด้วย ข้าวแกงแกงตัก นี่ น่ากินเปล่า นี่ โอ้ย ขนมน่ากินมากเลย มีขนมด้วย มีโอเลี้ยงนะครับ นี่ Coffee Hell Blue Boy โอ้ส้มเขียวหวานลูกใหญ่จัง ใช่เปล่า ใช่สิ ฮันนี่ ผักสดๆ โอ้เยอะแยะมากมาย สุดยอดจริง นี่ กุยเขาขายไงเอ่ย
เป็นถุงจิ๋วจิ๋วจ้อยจ้อย
เท่าไหร่อะ
บาทเดียว
บาทเดียว หนึ่งยู
บาทเดียว
เอส ดอลลาร์
ว้า แต่เราจะเลือกใบที่ใหญ่นิดหน่อย
ดูสิ มะกรูด ห้า ยู เอส ดอลลาร์
มันแล้วแต่ราคาอย่างอันเนี้ยห้าเหรียญใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็สี่เหรียญมันแล้วแต่น้ำหนักด้วยแหละ
อ๋อ แล้วแต่ลูกแล้วแต่น้ำหนัก นี่
อันนี้มะกรูด
มะกรูดมันก็มี
ใช่
มะนาวก็มา
ก็เดี๋ยว
นี่เหรอ เส้นขนมจีนแห้งหน้าตาเป็นไง
ใช่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องเอาไปแช่แล้วก็ไปต้มน้ำแล้วมันก็จะกลายเป็นเส้นสดเพราะที่นี่ไม่ขายเส้นสดขนมจีนอะ
อ่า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 
ไม่มี แต่ว่าเรายังไม่เอา เราค่อยมาซื้อ เอ๊ะหรือเราจะซื้อไปเลยนะ
คุ้นๆเนาะ ชาวเกาะ อะไรอะกะทิเหรอ อ๋อใช่ กะทิชาวเกาะ วุ้นเส้นทำไมใหญ่โตอะไรขนาดนี้
วุ้นเส้นต้นสนไง
อ๋อยี่ห้อต้นสนเหรอ
ต้นสน ใช่แล้ว
ของไทยแลนด์นี่
ชาบาน
นี่ไทยไหม นี่ก็ไทย
ไทยอันนี้ตาเกษตรไงแต่ว่าอันนี้มันแพ็คเล็กมันหกบาทอะ หกเหรียญซื้ออันใหญ่ดีกว่า คุ้มเพราะเราก็กินเยอะหนูก็กิน แล้วก็ไปทำผัดอย่างอื่นได้ อืม พยายามหา
กะปิดีคลองโคนนี่ นี่นี่นี่ น้ำพริกกะปิก็ต้องมาแล้ว มีอะไรบ้างนะ
เออก็จะมีซาลาเปาใช่ไหมแล้วก็มีนี่ อะไรนะกุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
แล้วก็มีกุ้ยช่ายเหลี่ยมอันนี้กลม
อ่ากุ้ยช่ายเหลี่ยมกุ้ยช่ายกลม
อ่าแล้วก็มีปลาท่องโก
ปาท่องโก๋ยังมีเลยครับผม
ต้องไปทอดเองแล้วก็นี่ขนมตาล
ขนมตาลไอ
ขนมตาลเอาไปดูสิ
้
ขนมไทยเนี่ยที่ขนมตาลอะ
ใช่ไหมใช
ใช่ต้องเอาไปอุ่นเองนึ่งเอง
่ เออ
เออขนุนไหม
ขนุนโอ้โหทุกอย่างเป็นแข็งๆหมดเลยครับ
ก็
frozen หมด
ใช่ใช่ที่จะไม่มีขนมตาลใบเตยนี่
ขนมตาลใบเตย
เขาจะมาแบบแพ็คอย่างนี้เลยแต่ว่าต้องซีลที่นี่ทำอะไรต้องซีลอย่างดี
อ่า
มันไม่ได้ เออ แล้วอยากรู้ไหมว่า ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วถ้าบ้านเรามันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ รากใช่ไหม แต่ที่เนี่ย ผักชีไม่มีรากของจริง
ห้ามกินราก
นี่ไง
อ๋อ ใช่
เขาจะตัดรากเลย
อ่า
ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นที่เนี่ยห้ามมีราก เลยสักอย่าง โอ้เราจะไปตำน้ำพริกก็ไม่ได้ เพราะไม่มี
จะบอกว่าตรงนี้ของโปรดผมทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย กินกับข้าวต้ม โอ้โห ของชอบทั้งนั้นเลย มันกุ้งเสวย ขึ้นไปข้างบน มันปูเสวย อันนี้ของโปรดผมไม่ซื้อไม่ได้แล้ว มีกระปุกเล็กไหมเอาหนึ่งกระปุกเลย
ไม่มีอ่ะมันมีแต่กระปุกตอนนี้
ไม่เป็นไร เอานี่แหละ เอานี่แหละ นี่ ต้องกิน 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 ไม่กินไม่ได้ของโปรดเรา กินขนมปัง อีกทีที่ไอ้นี่ อัน อันนี้ อะ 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 อะไรนะ
แมลงทอด
อ๋อ รถด่วน รถด่วนอ่าที่เป็นเชียงใหม่เราก็เป็นรถด่วน
รถด่วนใช่ใช่รถด่วน
แล้วมีอะไรอีก
ใช่แล้วก็มี เดี๋ยวนะปลาทูเป็นเข่ง นี่
ปลาทู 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 ปลาสอง ปลาสอง เอ้ย ไม่ใช่ ปลาทู
นี่นี่ข้างบนก็ได้ปลาทูมาเป็นเข่ง่
นี มาเป็นเข่งครับผม
แล้วก็ข้างๆกันปลาสลิด
อ่า หน้างอคอหัก ปลาสลิดก็มี
แล้วก็แมงดา
แมงดาก็มา นั่น
อืมมีอะไรแปลกๆอย่าบอกนะ กบ
เฮ้ย ไหน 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 ไหน
กบ
กบอบอบ
มันคือกบ
ใช่เปล่า
กบหรืองูวะ
น้องกบเหรอน้องกบเหรอ
กบกบกบ
โอ้ กบอบอบก็มาเว้ย
มา ยู เอสเลย
ว้าวว้าวว้าว
ขอดูปลาสลิดหน่อย
ปลาสลิด ดูดิราคายังไงอะ
โอ้มันเจ็ดบาทเลย
แน่นอนราคา เจ็ดบาท เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่เก้า โอเคสองตัวตัวใหญ่เออ
แต่ตัวใหญ่มากนะ
พอสมควรใช้ได้
โอ้ ตัวใหญ่จริง
น้องมาเป็นเข่งเลยครับผม
สี่บาทเอง
สี่บาทสี่
ปลาทู
ยู เอสดอลลาร์สี่จุดสองห้า
สี่เหรียญ ปลาทู
ก็เป็นโซนน้ำปลานะครับ มาเห็นไหม คุ้นๆไหมครับ คุ้นๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่น้ำน้ำปลา น้ำปลา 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 น้ำปลา
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวหัวเล็ก
ซอส ขวดเล็กไงเพราะว่านี้
อ๋อขวดเล็ก
นี่มันขวดใหญ่
เออ
เราจะไม่ซื้อใหญ่ นะ
ผมชอบกินข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวก็มีครับ ไซส์ใหญ่ก็มา ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไอ้นี่เขาเรียกหวดไหม มาจากไทยแลนด์ Product of Thailand หวด Product of Thailand ครับผม อ่า ไม่ต้องซื้อกันมานะครับ ที่นี่เขามีนะครับ ตลาด Lily Market นี่ครับ เรามีสาก พอมีสากครกก็ต้องมา พอสากกับครกต้องมา เราก็มี กระต่ายด้วยครับ เจอของโปรดอีกแล้วครับ ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ ท่าสยามก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กแห้ง สูตรน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่น้ำตก ว้าวว้าวว้าวท่าสยามเขาก็มาถึง ร้านนี้เป็นร้านของคนไทยนะครับ ไทยลาว อาหารไทยลาว Lily Market
อ๋อ
ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มาพอร์ตแลนด์นะครับ คิดถึงอาหารไทย เครื่องส้มตำที่นี่มีครบเลยนะครับ Lily Market Oriental นะครับ search เน็ตมาเจอแน่นอนนะครับ เป็นเจ้าของเป็นคนไทยครับ อาหารไทยเพียบ มีแกงตักด้วยเมื่อกี้ที่ให้ดู ต่อไปเราก็จะไป เอส เอฟ Supermarket อันนั้นก็เป็นอาหารแนวแนวเอเชียเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมเราออกจาก Lily Market มาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ เอส เอฟ Supermarket นะครับ อ่า วันนี้พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้ฝนตกทั้งวัน ทั้งวัน ทั้งวันนี่ฝน หนาว เย็นเจี๊ยบ
อืมมอเตอร์ไซค์ซ้าย
ขวามือนะครับ พอเลยปั๊มไปนะครับ จะเป็นที่ล้างรถแบบล้างรถเองดูดฝุ่นเองอะที่นี่เป็นอย่างนี้ โอ้โห นี่ครับ
แพง
แจ่มแมวเลยครับ ที่นี่นี่ Truck Food เมืองพอร์ตแลนด์เป็นฮิปสเตอร์นะครับ Truck Food เห็นเขาบอกว่าเยอะมากที่นี่ วันหลังเราจะมาลองกินอาหารของ Truck Food แล้วก็จะบอกพวกเรานะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร เต็นท์รถเยอะครับที่นี่ เพราะว่ารถราคาไม่แพง
โยม
ไม่มี แวต ไม่มี sales tax
ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย ดูเดี๋ยวเต็นท์รถทั้งเส้นเลยครับ ผมนึกว่าเราอยู่รัชดา
รถแถวแถวนี้ก็ห้าพันเหรียญป่ะสามพันเหรียญเก้าเก้า
ใช่สามพันสี่พัน ห้าพัน มีเงิน สี่พันเหรียญ มีรถขับได้เลยครับที่นี่ถึงแล้วครับ เอส เอฟ Supermarket แท่งๆ อันนี้ก็ใหญ่
เออฟ้าบัง
อ้าว โทษที ตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรที่นี่ เข้าไปโลด วันนี้เราก็มาสามตลาดเอเชียเลยนะครับ รวมถึงไทยด้วยเวียดนามด้วย อันนี้ก็รวมๆกันนะครับ นี่ครับ เอส เอฟ Supermarket มากันแล้วโอ้โหที่นี่เขาบอกว่าใหญ่ของเยอะ อ่าคล้ายโลตัสเหรอ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน นี่ เอส เอฟ เอส เอฟ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่เลย ของขายเยอะแยะเลย กว้างจริงจังที่เนี่ย เอส เอฟ Supermarket เนี่ย กว้างจริงจังของขายเยอะ ก็เจอของโปรดเราอีกแล้วครับ เราชอบกินกุนเชียง ก็โอ้กุนเชียง กุนเชียง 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 ซีฟู้ดก็น่ากินนะ พวกปลา พวกซีฟู้ดนะ นี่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  มีแบบสดๆด้วยเด้อ มีปลา เห็นไหมเห็นไหมนี่โอ้ปูตัวเบิ่มเลย ดูดิ ตลาดผลไม้ ผักผลไม้ โอ้โห ใหญ่มากอะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรอะตอนนี้ก็มาครบแล้วนะครับ สามตลาด สุดที่สุดท้ายนี่ก็เป็น เอส เอฟ Supermarket นะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ สี่โมงครึ่งนะครับ บ่ายสี่โมงครึ่งตอนเย็นบ้านเราเนี่ย ตอนนี้อากาศลดลงมาเหลือ ห้า องศา มีฝนด้วย โอ้โห หนาวจริงๆ นี่ครับ บรรยากาศ ห้าโมงเย็น อากาศประมาณ ห้า องศา ช่วงนี้ก็จะมืดเร็ว เรากำลังกลับบ้านกันครับ